สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะพามาดูโน้ตบุ๊กของ Lenovo รุ่นนี้นะครับ มันจะช้าอืดอาดนะครับ มันจะเข้า Windows ยากแล้วก็เนี่ยคลิกอย่างเงี้ยมันจะทำงานช้าอืดมากเลยนะครับ ผมก็เลยว่าจะมาลองทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมีการซื้ออุปกรณ์ เช่นแรมหรืออุปกรณ์อย่างอื่นมาเสริมนะครับ มันจะช้ามากนะครับ อย่างสมมติว่า double click อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างสมมติว่าผมจะ double click เนี่ย double click แล้วนะครับเนี่ยยังไม่ขึ้นอ่ะเนี่ยก่อนจะขึ้นได้ช้าอืดมากเลยนะครับ อย่างเปิดโปรแกรม Word หรืออะไรเงี้ยเนี่ย double click ตั้งนานแล้วมันยังไม่ขึ้น มันจะอืดช้า แล้วก็โปรแกรมก็มีปัญหาหลายอย่างนะครับ ก็เลยจะมาแนะนำนะครับว่าถ้าหากว่ามันเป็นอย่างนี้บางทีอาจจะไม่เกี่ยวกับฮาร์ดดิสก์นะครับ หรือว่าแรมนะครับ ก็คือให้เราทำการลง Windows ใหม่นะครับ เปิด Word ตั้งนานแล้วไม่ขึ้นเลย อันนี้เปิดตั้งนานแล้วนะ เปิดตั้งนานแล้ว รอดูเนี่ยเพิ่งขึ้นมา เปิดตั้งนานแล้วนะครับ ผมไม่ได้เอามือจับเมาส์เลยนะ เนี่ยรอ ถ้าหากว่าเราลงใหม่มันจะเร็วกว่านี้นะครับ มันจะเร็วแล้วก็แบบมันจะ speed เร็วกว่านี้ เปิดได้เร็วกว่านี้นะครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาลองลง Windows ใหม่กันดูนะครับ ส่วนการลง Windows เนี่ยผมจะไม่ทำให้ดูนะครับ เพราะว่าผมคิดว่าผมทำคลิปลง Windows มานานแล้วมาเยอะแล้ว ผมทำคลิปการลง Windows มาเยอะแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ย้อนไปดูได้นะครับ การลง Windows ผมจะลองลงแล้วก็จะมาเช็คให้ดูว่ามันจะเร็วขึ้นหรือเปล่า เร็วขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับเดี๋ยวผมจะเช็คเนี่ยมันมีปัญหาด้วย กดเข้ามากดเข้าไม่ได้ขึ้นแดงอย่างเงี้ย ขึ้นแดงแถบตัวเนี้ยเราต้องลงใหม่นะครับ เราจะต้องลงใหม่ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลงใหม่ดู เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าแรมเท่าไหร่ฮาร์ดดิสก์เท่าไหร่ กว่าจะย่อได้กว่าจะเปิดได้ช้า วิธีการเช็คก็คือคลิกขวานะครับ ตรง This PC นะครับ คลิกขวา มันช้า มันไม่ขึ้นมาทีเลยกดอีกรอบหนึ่ง ไม่ขึ้นอีก นี่แหละคือปัญหา ช้าอืดมาก ก็มีวิธีอย่างเดียวคือลองลง Windows ใหม่ แต่ว่าผมจะลองเช็คให้ดูว่าแรมมันเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะ stop ตรงนี้ก่อนมันช้า มันอืด stop แป๊บหนึ่งนี่ครับ คลิกขึ้นมาได้แล้วนะครับ Property นะครับ คลิกขวา Property แล้วก็มาเช็คดูว่าแรมมันเท่าไหร่นะครับ ที่เครื่องช้าอย่างนี้มันมีอีกกรณีหนึ่ง เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับว่าแรม4จิก4จิกเราสามารถลง Windows 10 ได้นะครับมันจะต้องเร็วกว่านี้นะครับนะ เดี๋ยวปิดไปนะครับเดี๋ยวจะลง Windows ใหม่ และอีกอันหนึ่งที่มีปัญหานะครับ คือคีย์บอร์ดค้างนะครับ คีย์บอร์ดพวกนี้ค้าง ในกรณีหนึ่งนะถ้าหากว่า เราคิดว่าเครื่องเราช้านะครับเครื่องเราช้ามีปัญหาบางทีอาจจะลง Windows เสร็จบางทีก็ยังช้าอยู่ให้เรามาลูบนะครับคีย์บอร์ดตัวนี้นี่มันจะค้างนะครับให้เราลูบอย่างเงี้ย ลูบลูบลูบคีย์บอร์ดนะครับ ลูบให้มันคลายให้มันคืนนะครับหรือบางคนก็ต้องหาไดโวหาอะไรมาเป่าคีย์บอร์ดนะครับหาไดโวมาเป่าหรือไม่ก็เปลี่ยนคีย์บอร์ดใหม่ไปเลยนะครับเพราะคีย์บอร์ดตัวนี้มันค้างนะครับ มันค้างก็ต้องลูบอย่างเงี้ยลูบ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 เพื่อที่จะให้มันคืน มันคืนไม่งั้นมันก็จะกดติดอยู่กับตัวยางนะครับยางของคีย์บอร์ดมันจะกดติดค้างอยู่ มันก็จะช้ามากอันนี้ผมลองกด นะครับผมลองลูบผมลองทีนี้ผมจะลองกดตรงนี้ให้ดูนะแล้วผมให้ดูนะว่าผมสไลด์คีย์บอร์ดให้มันเคลียร์แล้วคลิกขวาเห็นไหมง่ายเลยเร็วเลยนะครับแต่ยังไงลูกค้าก็บอกว่าจะลง Windows ใหม่ผมก็จะลง Windows ให้ลูกค้าใหม่นะครับ คลิกขวาเห็นไหมฮะเร็วขึ้นเลย เป็นกับคีย์บอร์ดค้างด้วยนะครับผมนี่คือกรณีที่2กรณีแรกงั้นเราลองลง Windows กันดูนะครับเดี๋ยวผมลงเสร็จแล้วผมจะมาเปิดให้ดูนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับลูบคีย์บอร์ดมันค้างนะครับมันจะทำให้เครื่องช้านะครับผมเครื่องช้าโอเคเดี๋ยวผมจะลง Windows ก่อน ตอนนี้นะครับได้เปิดขึ้นมาใหม่นะครับลง Windows ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับพอเปิดมาครั้งแรกถ้าคีย์บอร์ดของใครมีปัญหานะผมบอกวิธีนะ ถ้าสมมุติว่าเครื่องช้าลง Windows ใหม่เครื่องช้านะครับให้ลองมาลูบนะครับลูบ ลูบไปให้หมดเลยนะครับลูบไปให้หมด ลูบเพื่อที่จะให้คีย์บอร์ดมันคลายขึ้นมานะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็จะใช้งานได้ตามปกตินะครับอันนี้ผมลูบเรียบร้อยนะครับ ถ้ามันขึ้นพวกนี้มาเราก็ค่อยเอาออกก็ได้นะครับผมเนี่ยมันจะมีที่เราลูบไปเมื่อกี้นะครับ พยายามลูบให้หมดเลยลูบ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  ทีนี้เวลาเราใช้งานนะครับดูนะผมจะใช้งานให้ดูนะ ทีนี้ลองดูนะครับผมจะลองคลิก ตอนนั้นก่อนหน้านั้นนะครับคลิกตัวนี้นี่คลิกมันไม่ออกตัวนี้ฮะ พอเราลูบแล้วก็ลง Windows ใหม่คลิกปุ๊บออกปั๊บเลยนะครับ เร็วขึ้นทันตาเห็นนะครับ จะเร็วขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยแรม4จิกนะครับปกติแรม4จิกมันต้องเร็วนะครับแต่พอดีว่า1นะครับ Windows ลงนานควรจะลงใหม่ปกติ Windows 3 เดือน6 เดือนเขาลงใหม่แล้วนะครับไม่ใช่ว่าใช้เป็นปี2ปีไม่เคยลงใหม่ไม่ได้นะครับผมและจากนั้นก็คีย์บอร์ดนะครับพวกคีย์บอร์ดเนี่ยเวลามันมีปัญหาเราก็ ลูดเลยนะครับลูดลูดไปไล่ไปผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันค้างนะครับผมก็ลูดให้หมดเลยอันนี้เป็นเครื่องของลูกค้านะครับเครื่องลูกค้ามาซ่อมนะครับเครื่องของพระอันนี้ด้วยเครื่องของพระ นะตัวนี้ โอเคมันก็จะเป็นประมาณนั้น นะผมจะลองเปิด Windows เปิดWord ตอนนั้นดับเบิลคลิกอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้โหอืดเลยนะครับ อืดนะครับตอนนี้เห็นไหมขึ้นมาปุ๊บเลย นะครับ ครั้งแรกอาจจะช้าหน่อยคอยดูนะผมจะเปิดครั้งที่2ตัวนี้ผมยังไม่ได้ crack นะครับยังไม่ได้ crack เดี๋ยวผมจะ ปิดแล้วก็ลองเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับครั้งที่2จะเร็วปุ๊บเลย คอยดูนะครับปุ๊บเห็นไหมเร็วกว่าครั้งแรก เดี๋ยวผมจะ ทำให้มัน หายจากอันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวปิดไปก่อน นะมันจะมีโปรแกรมของมันอยู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมบอกคร่าวๆนะครับประมาณนี้ผมมาแนะนำนะครับเป็นแนวทางให้สำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าเครื่องตัวเองช้านะครับเครื่องช้าเครื่องมีปัญหาอะไรต่างๆนะครับ เราก็สามารถที่มาแก้ไขตรงนี้ได้โดยการ 1 ลงวิดีโอใหม่2นะครับมาลูบสไลด์ตรงนี้นะครับบางทีอาจจะมีปัญหานะครับผม เดี๋ยวผมจะลองปิดแล้วก็ restart เครื่องใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ ทุกครั้งนะครับเวลาเปิดมาใหม่ทุกครั้งก็อย่าลืมลูบตรงนี้ลูบถ้าคีย์บอร์ดมีปัญหานะถ้าคีย์บอร์ดมันโอเคก็ไม่ต้องทำอะไรก็ลงแค่ Windows ใหม่ก็จบนะครับผมตัวนี้ก็คือเครื่องนี้มันคีย์บอร์ดมันเสียผมก็เลยต้องแนะนำว่าถ้าคีย์บอร์ดมันค้างนะครับถ้าคีย์บอร์ดค้างเราก็ต้องลูบด้วยนะครับลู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 บให้มันคืนนะครับยางพวกอะไรต่างๆสปริงพวกอะไรมันเขาเรียกว่ายางมันตายอ่ะเขาเรียกว่ามันแข็ง เพราะในคีย์บอร์ดมันจะเป็นยางนะครับยางแล้วไปแตะเข้ากับแผงวงจรที่เป็นคาร์บอน ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงพอใช้ไปนานๆปุ๊บกดไปนานๆปุ๊บมันจะแข็งตัวกดลงลงอย่างเดียวแต่ไม่ยอมขึ้นพอเราลูบปุ๊บมันก็จะดีดขึ้นมานะครับดีดขึ้นมาปกติมันจะขึ้นปุ๊บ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 มันหลอดไฟเนี่ยปุ๊บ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 เวลาเราพิมพ์มันก็กดลงไปกอไก่ขอไข่กดลงไปแต่กอไก่ปุ๊บยังแตะอยู่กอไก่อย่างเงี้ยหรือว่าลูกศรซ้ายขวาหรืออะไรสักอย่างหนึ่งมัน แตะอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะทำกันมันจะทำให้เครื่องช้าค้างมันจะกดแก๊สค้างอยู่นั่นแหละบางเครื่องอาจจะเสียงดังบางเครื่องอาจจะ นิ่งไปเลยแต่ว่าทำให้Windows แฮงนะครับผมเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวเข้าบูตขึ้นมาใหม่นะครับจากนั้นเดี๋ยวทีนี้ก็จะลองดูนะครับอย่าลืมนะครับพอมันเข้า Windows เสร็จแล้วอย่าลืมนะครับลูดตรงนี้ ถ้าคีย์บอร์ดของใครไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องมาทำเหมือนผมนะอันนี้ผมแนะนำสำหรับคนที่บอกว่าลง Windows ใหม่แล้วก็ยังช้าอยู่นะครับก็ลองมาลูบดูนะฮะคีย์บอร์ดถ้าหากว่าเครื่อง ของเรามันใช้ไปนานๆมันก็อาจจะเขาเรียกว่าคีย์บอร์ดมันตายอ่ะมันแข็งอ่ะ ทีนี้ เข้ามาสู่ Windows แล้วนะครับเดี๋ยวทีนี้ก็อย่าลืมนะครับ รูดนะครับผมเดี๋ยวมันเข้า ให้มันเข้าหน้าจอปกติก่อนนะครับเดี๋ยวจะรูด รอสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้ามันเข้ามาสู่หน้าจออย่างนี้นะครับ รูดอย่างนี้นะครับปื๊ดไปตืดให้สุดมานี่ก็รูดมาตืดกลับมาให้สุดนะครับแถวที่2รูดไปเรื่อยๆนะครับตืดให้ทำอย่างนี้ทุกแถวนะครับให้ทำอย่างนี้ทุกแถวปื๊ดไปเรื่อยๆปื๊ดไปเรื่อยๆทุกแถวนะครับ ข้างบนถ้าหากว่ามันไม่หายก็ข้างบนอีกแถวแต่ส่วนมากข้างบนผมไม่ค่อยรูปเท่าไหร่ ส่วนมากที่มันค้างก็จะค้างเดี๋ยวพวกนี้เนี่ยพวกคีย์ต่างๆพวกตัวหนังสือต่างๆนี่แหละที่มันชอบค้างนะครับ จากนั้นตอนนั้นที่เราคลิกตรงนี้ช้าก็เรามาคลิกดูคลิกปุ๊บมันจะต้องขึ้นปั๊บเลยนะครับเห็นไหม คลิกปุ๊บต้องขึ้น นะครับทีนี้เราก็ทำการ มา crack Word Excel พวกอะไรต่างๆนะครับ ก็ตรงนี้ผมก็เคยทำคลิปสอนแล้วถ้าหากว่า ออฟฟิศของเรา เวลาเปิดเข้ามาใหม่ๆทำลงใหม่ๆเราต้องมาทำการ crack ก่อนนะครับแต่ไม่ต้องดูนะครับตรงนี้นี่ผมทำเป็นหลายคลิปมาแล้วนะครับ ก็ใครสนใจอยากจะดูตรงนี้ก็ให้เข้าไปดู ย้อนๆเข้าไปดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ว่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ